ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างยศนะครับ ก็มาโปรแกรมรีโมทนะครับ Range Rover Evoque นะครับ อันนี้นะครับของเดิมเนี่ยลูกค้ามี 1 ดอก แล้วก็กรอบมีปัญหานะครับ แล้วก็ต้องการทำเพิ่มด้วยนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้โปรแกรมนะครับ เดี๋ยวทดสอบกดรีโมทให้ดูก่อนนะครับ นี้เรากดตัวเก่านะครับรถล็อกแล้วนะครับ กดตัวเก่านะครับรถเปิดนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ผ่านการโปรแกรมนะครับ มันจะไม่สามารถกด ล็อกปลดล็อกได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปโปรแกรมกันนะครับ นี้เรามา ให้ดูก่อนว่า เรายังไม่ได้โปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโปรแกรมในรถกันนะครับ ไปครับ ครับ ตอนนี้เราก็โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนกรอบตัวเดิมด้วยนะครับ ลูกค้าให้เปลี่ยนกรอบนะครับ เนื่องจากกรอบมันเปื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ตัวที่มีห่วงกุญแจคือตัวเดิมนะครับ ทดสอบล็อกนะครับ กดล็อกสังเกตไฟกระพริบนะครับ ทีนี้เราจะมากดเปิดด้วยตัวใหม่นะครับ ตอนนี้เราล็อกรถอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา ทดสอบตัวใหม่ตัวเดียวนะครับ นี่นะครับเป็นตัวใหม่นะครับ เขียนว่าใหม่ ทดสอบปลดล็อกครับ นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบล็อกครับ มา เดี๋ยวเราขึ้นมาสตาร์ทรถกันนะครับ เดี๋ยวเราวางตัวเก่าไว้ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราวางตัวเก่าไว้ด้านนอกนะครับ เพื่อไม่ให้สัญญาณ keyless มันถึงนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ keyless นะครับ ล็อกนะครับ เปิดนะครับ เปิดได้นะครับ ขึ้นมาสตาร์ทรถกันนะครับ วางกุญแจไว้นะครับ ขึ้นมาเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่ม สตาร์ทรถติดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกดล็อกปลดล็อกด้านในให้ดูอีกทีนะครับ ดับเครื่องนะครับ แล้วก็ทดสอบครับ ล็อกรถครับ ปลดล็อก นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ Land Rover นะครับ Evoque ต้องการทำกุญแจเพิ่มหรือว่าซ่อมแซมเปลี่ยนกรอบนะครับ ก็สามารถโทรหาช่างยศได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 099 ครับ 104 4922 ย้ำอีกทีนะครับ 099 104 4922 นะครับ เราก็จะมาโปรแกรม ตัวใหม่ให้แบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับมีอะไรเปลี่ยนกรอบอะไรก็มีพร้อมบริการให้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ อยากจะเข้ามาที่ร้านนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ ร้านช่างยศมีหมุดนะครับ search ใน Google Map ได้เลยนะครับ ว่า ร้านกุญแจช่างยศนะครับ ก็จะมีหมุดให้เลยนะครับ ท่านก็สามารถนำทางมาที่ร้านได้เลยนะครับ หรือว่าต้องการจะไป ให้ช่างยศบริการถึงบ้านก็แค่ add ไลน์ส่งตำแหน่งมานะครับ ช่างยศก็จะมาโปรแกรมที่บ้านแบบนี้ได้เลยนะครับ ทดสอบใหม่นะครับ ล็อกปลดล็อกได้ปกตินะครับ keyless ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่างยศด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เวลาช่างยศมีคลิปดีๆนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดรับชมนะครับ วันนี้ก็จบงานเรียบร้อยนะครับสำหรับงานทำเพิ่ม Land Rover Evoque นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม